อันนี้ไม่ได้เข้าใจจากผู้หญิงนะครับ แต่ถึงมีผู้หญิงข้างหลังก็ ผมก็ยังเข้าใจ อันนี้เรื่องของร่างกายตัวเองเลย อยากร้องนิดนึง เพื่อมันเป็นเพลงได้ ให้กับใครสักคน หรือร่างที่หลุดไป ฉันอยากเจอคอร์ดให้มากกว่านี้ แต่คอร์ดมาก็ไม่ได้มี เพราะไม่มีให้เธอเหมือนเดิม เพราะความรู้ฉันมันออกไปแล้ว มันไม่ใช่ความรู้ที่แล้ว มันไม่มีความรู้ที่เลย เธออย่าทะเลาะกับฉันเรื่องนั้น เพราะมันไม่ใช่ลูกสำคัญ มันเป็นเรื่องของคอร์ดคอร์ดดี แล้วเธอเข้าใจกับคำคำนี้ว่าตัวลูกได้เลี้ยงตัวดี มันไม่มีอะไรเหมือนเคย มันไม่มีอะไรเหมือนเคยก็แสดงว่ามันรู้เลยว่าพ่อแม่มันเป็นใครนะครับ